<laughs> ทุ่นบานๆครับผมไม่ได้เตรียมพร้อมครับวันนี้ เหมือนกับว่า มาจับจูดเลยครับผม ไปลงเบ็ดกันครับมาแล้วครับแต้มแรก ปลากระมังไซส์สวยๆเลยครับ เริ่มเข้าแล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวตั้งกล้องนะครับทีนี้ น้ำชีครับผม แจ๋ว หลุดครับผมเสียดายมาก เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ ทุ่นแบบบ้านๆแต่ปลาไซส์ไม่บ้านนะครับ โห <laughs> ไปอย่างนั้นแหละ
No.
ครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดแต่งนะครับเนี่ย แต่งจากทางชิงหลิว ชิงหลิวเมตร50ทุ่นบ้านๆกับปลาไซส์ไม่บ้าน ติดกระดิ่งเพื่อความเร้าใจ ใส่ทั้งทุ่นทั้งกระดิ่งไปเลยครับผม <laughs> ใส่กระดิ่งไม่ใช่อะไรนะครับ เพิ่มความร้อนให้ตัวเอง <laughs> อยากร้อนหู ตอนกลางคืนพอไปนอนพอมันได้ร้อนหูหน่อยครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม ฝั่งนี้มาแล้ว สวบ ครับผม ขาวอีไทยใส่งามๆเบิ่ง ปลาขาวอีไทยอย่างป๊อดเกือบซ้ำฝ่ามือครับผม เกินไปหัวหน้า เฮ้ย สวย ครับผมมาแล้ว จวดเนี่ยนะ เอาแบบจวดเลยนะ นี่มันไม่ <laughs> มันเป็นปลาไม้ ลากเหรอลากเหรอลาก ลากไม่โดนเฮ้ยเบาเบา ลากไม่โดนสักทีโอ้โอ้โอ้ โอ้ ลากไม่โดนเหรอเออเออเออเบาเบาใจเย็นลาใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ลาครับเออเออใจเย็นจ้า ใจเย็นจ้าที่รัก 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 ใจเย็นเอ้ยเออ ใจเย็นจ้าที่รัก ที่รักจ๋า ปลายโกงครับ กายโกงลอกลั่งขันโกงครับผม ปลาตะเพียนไซส์งามๆเลยครับพี่น้อง ปลาติโถเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยฝ่ามือเล็กไปเลยครับผม <laughs> แจ๋ว อย่างงี้นี่แม่เขาก้อนสิเอิญว่าปลา มันแหละตัวนี้ บอกแล้ว ทุ่นมันบ้านแต่ปลาไซไม่บ้านนะครับผม ทุ่นผมนะทุ่นบ้านๆแต่ปลาไซไม่บ้านนะครับ ลากแล้ว ลากแล้ว แต่ไม่ใช่ปลาลากน้ำลาก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหรือ เอาอีกแล้วหรือ เอาอีกแล้วหรือ ทุ่นแบบบ้านๆหมวยลี กินเบาๆ ตอดเบาๆเอาเบาๆ วัดสวนเลยไหม ที่ตอดดีแท้ ตอดบ่ถือเบ็ดนี่ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ตัวนี้แหละมันจะกินเบ็ดผม <laughs> กินเบ็ดผมเที่ยนี้แท้ อยู่ไหม โอ้ ลากบอกแห้งๆอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยตึงมือนี่หว่า ตึงมือนี่หว่า ปลาอะไรเอ่ย โอ้ โอ้ โอ้โห ตึงมือครับพี่น้องผมบอกแล้วมันจะกินเบ็ดผมตัวนี้แหละ <laughs> เฮ้ย สวยงามครับพี่น้อง ครับ ปลาตองไซส์งามๆ
No.
<laughs> เฮ้ย นี่ครับ งามไหมพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน ตีใส่หัวมันเลยครับแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ตัวนี้หรอกที่มันขึ้นใหญ่กว่านี้ครับ สวย มาอีกแล้ว บอกแล้วคันนี้มันต้องหมาน บอกแล้ว มีไซส์อีกไหมแม่ อะไรกันครับเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่มากเลยครับผม <laughs> ปลากระแยงไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวพ่อเด้อมันเบิดถือกี่เพีย ไปเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะ เอาแล้วมั้งนี่ อู้เหยียบน้ำ ก็น่าจะเอาแล้วมั้งนี่ <laughs> โอ้โห ไซส์นี้ไซส์ไหน ปลากระแยงไซส์นี้ไซส์ไหน เนี่ยครับผม ปลากระแยง โอ้มีแต่ไซส์นี่นะ หาไส้เดือนไม่ได้เลย คิดไปย่ำเลยนี่ มีไซส์อีกแล้วครับผม มีไซส์อีกแล้วครับผม มีไซส์อีกแล้ว มีไซส์อีกแล้ว นี่ไง มันมาเข้าตอนไส้เดือนหมดครับผม ปลากระมังไซส์งามๆเลยครับเนี่ย ฝ่ามือครับ สังเกตที่ฝ่ามือ ใส่ง่ามอีกแล้วครับผม ปลากระมังกำลังเข้า ไส้เดือนยันมาหมดอีก ปลากระมังกำลังเข่าไงขี่กระเดียนเบิดไง
มีที่แค่นี้
หาเลาะหาขุดแล้วบ่มี
มีปะ
ฮะ เลาะหาขุดแล้วบ่มี ปลากระมังกำลังเข่ากำลังกินขี้กระเดียน
เอาอันนี้วางเดี๋ยวเขาจะ ใหญ่ ปลานั่นแบบมันเข้า
ฮะ
ปลามันเข้า
ปลา อย่าง ปลาตะเพียนนะ เพี้ยนนี่ปลากระมัง ปลาขี้เดียนเบิด
เป็นหมอบ่
บ่ ขี้เดียน ขี้เดียนนี่มันกิน ปลากระแยงมันกระแยงหน่อยหลาย ปลากระแยงเดือนนี้ปลา ขี้เดียนเขียด ขนมปัง
ฮะ
ขนมปัง
บ่ น้าวันได้ชะโดมาหนึ่งแต้ม ใส่งามๆ มันจะโลกว่า ย่างปลากินแลง เนี่ย คนไทย ปลาบ่อนดี เขาถ่าย โอ้ สวยไหม โอ้ งามอยู่ กะมังมาแล้ว <laughs> ว่าทันใจ ขาพอดี ครับผม สวยๆ ปลากะละมัง โอ้ เนี่ย เกาะเม็ดโฟมนิดเดียวนะผม เกาะเม็ดโฟมนิดเดียว ไส้เดือนบ่มี ปลาสิกินข้าวกัน ก็สิกลับแล้ว ย่างปลาหอมๆ ตัวบักใหญ่
หาคนบ่หมด
สวยๆ ขอลงปลาตอง กินข้าวรอบ แล้วเราก็สิกลับบ้านนะผม 6 โมงกว่าละ ครับ สรุปยอดผลงานเราวันนี้ กลับมาถึงบ้านก็เหลือประมาณนี้ครับผม หมานอยู่ ปลาไซส์งามๆ อยู่